ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเปิดไฟ ของกระทะนะครับ ให้ใช้ไฟกลางนะครับ ทำไมถึงเลือกใช้ในส่วนของทองเหลืองนะครับ เพราะว่าทองเหลืองเนี่ยเขาจะนำความร้อนได้ดีที่สุดนะครับ แล้วสีก็จะสวยด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะใส่ในส่วนของกะทินะครับ กะทิลงไปนะครับ นี่ครับ พอกระทะร้อนแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นครับ พอ กะทิ เดือด สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป อีก 1 ถ้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำเปล่านะครับ ลงไป1ถ้วย กะทิ 250 มิลลิลิตร น้ำ 250 มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นเราจะใส่ พริกแกงลงไปนะครับ ในส่วนของพริกแกงตราเชฟไก่นี้นะครับ เราก็ ให้เทน้ำมันออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปอยู่ในส่วนของกะทิแล้วอะ พริกแกงตัวนี้ มันจะแตกมัน นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ 2-3 ช้อนโต๊ะ แต่ให้ใช้แค่ 2 ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ถ้ารสชาติไม่ได้ให้เติมเพิ่มขึ้นไป จากนั้นนะครับเราจะใช้พายคน นะครับ ช่วงนี้เราเปิดไฟแรงได้นะครับ ปกตินะครับ เวลาที่เราทำน้ำยา มันจะไม่มีมันลอยอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้แหละครับ ข้อเสียของตัวนี้ก็คือมันจะมีน้ำมันลอยนะครับ แต่เดี๋ยวเราสามารถช้อนฟองออก พร้อมกับน้ำมันได้นะครับ รอให้ กะทิ กับพริกแกงเดือดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของ ตัวทูน่าที่โขลกไปพร้อมกับกระชาย เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราจะเอากระชายกับทูน่ามาโขลกรวมกันให้ขึ้นฟู กะทิเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ทูน่าลงไป แล้วก็คนจนเข้ากันนะครับ เนี่ยครับ กะทิ เริ่มข้นแล้วนะครับ น้ำยาเริ่มข้นแล้ว นี่นะครับ พอน้ำยามันเดือดแล้วนะครับ เราก็ คนดูนะครับ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอเดือดสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูก่อน นะครับ รสชาติเผ็ดกำลังได้ที่นะครับ สมมุติถ้าเกิดใครชอบ ที่จะให้มีความหวานของหอมแดงอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะใส่หอมแดงเพิ่มไปได้นะครับ รสชาติกำลังพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้รสชาติของ พริกแกงกับกะทินะครับ เข้ากันอีกสักครู่นะครับ หรือให้งวดลงนะครับ รสชาติก็จะเพิ่มขึ้น สมมุติว่าถ้าเกิดในกรณีที่ อยากได้เค็มใช่ไหมครับ หรือ อยากจะเติมรสชาติอะไรเพิ่มก็สามารถ เติมเพิ่มได้นะครับ ผมว่าผมชอบรสชาตินี้นะครับ กลิ่นหอมกระชายอะครับ เริ่มออกมาแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เมนูง่ายๆนะครับ น้ำยากะทิทูน่านะครับ นี่เลย เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ เรียบร้อย